นี่นะครับ หลังจากที่เราออกมาจาก ถ้ำแจ้งนะครับ เราก็จะมาชมทิวทัศน์ หน้าปากถ้ำนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้น ถ้ำแจ้งนะครับ วิวสวยนะครับ สวย นี่เป็นลานนะครับลานหน้าถ้ำ นี่เป็นทางลงนะครับ ทางลง ก็จะเจอองค์ท้าวเวสสุวรรณนั่งเฝ้าอยู่หน้าถ้ำนะครับ บันไดทางขึ้นนะครับ ก็ไม่ชันมากนะครับ ทางเดินไปถ้ำมืดนะครับ ตรงนี้เป็นถ้ำลอดนะครับถ้ำลอด แต่ตอนนี้ไม่สามารถลอดได้นะครับ เพราะว่าเสือขาวเฝ้าอยู่นะครับ นะฮะองค์พระเจ้าตนหลวงนั่งอยู่ข้างในนะครับ แล้วเราก็จะเดินไปนะครับ ระหว่างทางเชื่อมถ้ำมืดกับถ้ำแจ้งนะครับ ก็จะมีองค์พ่อปู่ฤาษีตาไฟนะครับ องค์พ่อปู่ฤาษีตาไฟ แล้วก็องค์พ่อปู่ชีวกนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็เป็นองค์พ่อปู่ฤาษีดาบสนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้3พระองค์นะครับ นะฮะ แล้วก็ ระหว่างทางนะครับ ก็จะมี ทางชมทิวทัศน์นะครับ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็สวย ถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับ ก็จะมีหมอกด้วยนะครับ ก็สวยมากเลยนะครับ นี่เป็นทางเดินนะครับ เนี่ยสวยมากเลย นะ พอเราเดินไปตรงนี้ก็ระวังหินด้วยนะครับ เพราะว่าหินตรงนี้มันคมมากเลยนะครับ หินตรงนี้มันคม ก็ถ้าเดินก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ทิวทัศน์ข้างล่างก็ลานจอดรถกว้างขวางนะครับ จอดได้เป็นร้อยคันนะครับ นะ โอ้ก้อนหินนี่สวยมากเลยนะครับ ถ้ามีลูกมีหลานมาด้วยก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ก้อนหินค่อนข้างที่จะคมนะฮะ อันนี้ก็ ทางเดินนะครับ เด็กตัวน้อยนี่บอกว่าอยากจะกินขนมนะครับ <laughs> อยากจะกินขนมตรงนี้นะฮะ มันกินไม่ได้เนาะ โอเค นะฮะ อันนี้คือ ทางนะครับ ทาง ที่จะไปยังถ้ำ มืดนะครับ ตามมาเลยครับ นี่นะฮะ ถ้ำมืด นี่เป็น ทางขึ้น ทางขึ้นจากด้านล่างขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้เป็นทางลงไปยังถ้ำมืดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ รับ ค่าบำรุงค่าไฟเนาะ บำรุงค่าไฟสำหรับเข้าถ้ำนะครับ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยก็หยอดคนละ5 บาท 10 บาทตามกำลังศรัทธาเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเรามาในกรณีพิเศษแบบนี้เรามาเป็นครอบครัวใน เนื่องจากไม่ใช่ช่วงเทศกาลเนี่ย ก็ช่วยค่าไฟไปสัก100อย่างเงี้ยครับ ก็ช่วยทางวัดไปเนาะ บำรุงค่าไฟอะไรนะครับ แล้วก็ เราเชิญ ไปดูถ้ำมืดข้างในเลยนะครับ โอเค ตามจียอนไปเลยนะครับ ระหว่างทางก็จะมี องค์ พญานาคนะครับ อยู่6พระองค์นะครับ6พระองค์ก็ ลงไปนะครับ2พระองค์นะครับ ซ้ายอีก2พระองค์แล้วก็ขวาอีก2พระองค์นะครับ ถ้ำนี้นะครับเป็นถ้ำที่ มีเขาเรียกว่าเป็นองค์งูเนาะงูพญานาคนะครับ จะเป็นงูที่ท้องเนี่ยเป็นสีเหลืองเนาะ และด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีเขียวแล้วก็ตรงครีบข้างหลังเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับเหมือนพญานาคเปรียบเลยนะครับ ถ้าท่านใดเจอก็อย่าได้ทำร้ายหรืออย่าได้อะไรนะครับเพราะว่าท่านทั้งหลายก็บำเพ็ญตบะอยู่ในนี้เนาะ นี่เป็นองค์พระสังกัจจายนะครับ นะฮะเห็นไหมเห็นทางห่างของท่านว่าม้วนพันกันอยู่นะครับเนี่ย สวยมากเลยนะครับหากท่านใดได้แวะมาเที่ยวมาชมหรือ ได้แวะผ่านมาทางอำเภอไชยปราการนะครับ ถ้ำ ชื่อถ้ำตับเตานะครับถ้ำตับเตาก็จะตั้งอยู่ณ หมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้านก็บ้านตับเตาเลยนะครับตำบลศรีดงเย็นอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับฮิโนกิแลนด์มาร์คนะครับก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลก็สามารถไปเยี่ยมชมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้